รักรักเลิกเลิกถ้าถามว่าไปกันรอดไหมต้องบอกว่ามันตัดกันไม่ขาดน่ะนะ จะบอกว่ายังไงดีมันตัดกันไม่ขาดนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าคุณกับเขานะ คุณกับเขามันตัดกันไม่ขาดรักรักเลิกเลิกแต่ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาด คือความรู้สึกดีๆมันมีต่อกันมันมีความผูกพันนะพอคุณดูดีมีคนมาจีบเขาก็จะวนกลับมาพอเขาดูดีมีคนมาจีบคุณเองก็จะรู้สึกคิดถึงเขาขึ้นมานะวนไปวนมาแบบนี้ต้องบอกว่ารักรักเลิกเลิก ถามว่าจะไปกันได้ไหมมันจะไปกันได้เพราะมันตัดกันไม่ขาดนี่แหละนะ <laughs> นะรักเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกแต่ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดเพราะความผูกพันมันมีค่อนข้างมากความรู้สึกดีๆต่อกันมันมีค่อนข้างมากอยู่กันอยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันแต่พอห่างเหินห่างหายกันไปก็คิดถึงกัน เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกแต่ตัดยังไงก็ไม่ขาดถามว่าจะไปกันได้ตลอดรอดฝั่งไหมมันก็จะไปกันแบบนี้ถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนหรือพูดคุยกันอย่างชัดเจนนะ คือต้องบอกว่าอย่างนี้บางครั้งบางทีตัวคุณกับเขาเนี่ย เวลารักรักกันเวลาไม่สบายใจเลิกกันโดยที่ไม่อาจจะยังไม่มีการปรับจูนทำความเข้าใจกันอย่างแท้จริงนะไม่มีการพูดคุยกันอย่างชัดเจนว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนอะไรที่เราจะพอปรับกันได้มันมีความเอาชนะ ชนะกันอยู่ด้วยอ่ะมีความอยากเอาชนะกันอยู่ด้วยนะพอพอมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยรักรักเลิกเลิกคือมันรักอ่ะแต่มันก็อยากจะเอาชนะอ่ะเออมันเหมือนมันเกิดมาเป็นลิ้นกับฟันอ่ะนะขิงก็ราข่าก็แรงมามาเป็นคู่กันแบบว่าคู่แบบลิ้นกับฟันอ่ะเออคู่กันแบบว่าขิงก็ราข่าก็แรงมันเหมือนกับมาเพื่อแบบ เอ่อทะเลาะกันนะแต่ก็จะ รักกันนะรักกันแต่ทะเลาะกันนะเอออาจจะเป็นอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ารักรักเลิกเลิก จะไปกันได้ไหมมีโอกาสจะไปกันได้เพราะความรักมันมีมากไอ้ที่เลิกบางครั้งบางทีเนี่ยประชดประชันเพราะฉะนั้นเลิกเรื่องของการประชดประชันซะความรักมันจะได้ตลอดรอดฝั่งจะได้ไม่ต้องรักรักเลิกเลิกเลิกประชดประชันกันแล้วความรักจะไปได้ตลอดรอดฝั่งแล้วมีโอกาสไปกันรอดนะเนาะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสไปกันรอดขอแค่อย่าประชดประชันกันนักนะถ้าเขาไม่ทำก่อนเราเริ่มก่อนนะพอเราเปลี่ยนเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนเองและความรักมันจะได้ไปแบบตลอดรอดฝั่งนั่นเองนะคะเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์คำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปไปบอกเขาว่าเลิกประชดได้แล้วนะความสัมพันธ์เราจะได้ไปอย่างราบรื่นแล้วก็สดใสสวยงามเออ